อ้าว สวัสดีทุกคนสวัสดี มาเลยสวัสดีจากทุกช่องทางจากทุกประเทศนะที่ติดตามกันอยู่นะวันนี้มารับฟัง ความรู้ดีๆ เออมารับฟังความรู้ดีๆหวังว่า ภาพและเสียงจะชัดเจนเนาะใครที่ภาพและเสียงชัดเจนเนี่ยช่วยกดเก้าให้อาจารย์ทราบได้ไหมอาจารย์จะได้เริ่มไปพร้อมๆกันเพราะว่า จริงๆแล้ว เรื่องของ เลข ตัวเลขเนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันน่ะกับชีวิตของเราอ่ะตั้งแต่เกิดอ่ะ จนแก่จนเฒ่าเลยนะ ตั้งแต่ตื่นนอนน่ะจนเราหลับไปเลยนะ แล้วเรารู้หรือเปล่าว่า ในความเชื่อกันแล้วกันนะของหลักเลขศาสตร์เนี่ย ตัวเลขเนี่ยนะ เป็นตัวแทนพวกเรา ตัวเลขอ่ะเป็นตัวแทน ของดวงดาวซึ่งส่งผลส่งอิทธิพลน่ะกับชีวิตแน่นอน กับชีวิตแน่นอนทีนี้คำถามนะ จะส่งผลอย่างไรเรามาดูกันดีไหม เออจะส่งผลอย่างไรเรามาดูกันเอาจากเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยแหละ เบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ย มีเลขอะไรที่เป็นเลขต้องห้ามบ้าง มีเลขอะไรที่เป็นเลขอันตรายบ้างมีเลขอะไรที่เป็นเลขร้ายแรงซึ่งเราควรรู้ และเราอ่ะควรบริหารจัดการเลขนั้นๆน่ะให้มันถูกต้องร่องรอยเพื่อชีวิตน่ะได้ประสบความสำเร็จได้ร่ำรวยได้มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอย่างน้อยที่สุดก็ให้ปลอดภัยเนาะเออเออเออ เคยมีนักจิตวิทยาเขาบอกว่า มนุษย์พอเกิดมาเนี่ย นะต้องการปัจจัยสี่นะก็คือที่อยู่อาศัยต้องมีหลังคานะเออ เพื่อ อะไรนะบรรเทาใช่ไหมภัยอันตรายมี ที่ซุกที่ซ่อนเมื่อก่อนก็อยู่ถ้ำใช่ไหมเออมีเสื้อผ้านุ่งห่มนะเพื่อความอบอุ่นมีอาหารเพื่อเลี้ยงชีพแล้วก็ถ้าเจ็บปวดก็มียารักษาโรค แต่เหนือจากปัจจัยสี่ไปอ่ะมนุษย์ต้องการ ความปลอดภัยคือที่ที่เราอยู่ต้องปลอดภัยด้วย เลขที่เราใช้เนี่ยเป็นเลขปลอดภัยหรือเปล่าเป็นเลขที่นำสนองนะ สิ่งที่เป็นปัจจัยสี่มาให้เราคือพูดง่ายๆเป็นเลขที่ได้เงินได้ทองหรือเปล่าเราต้องมาดูกันนะต้องรู้นะ แล้วโดยหลักแล้วเนี่ย ก็ยังมีบันทึกอีกว่านอกเหนือจาก ปัจจัยสี่นอกจากความปลอดภัยแล้วเนี่ยสิ่งที่มนุษย์ต้องการและควรมี นะ ก็คือ การเป็นที่ยอมรับของสังคม คือพูดง่ายๆ เราเนี่ยเป็นคนที่อยู่อย่างสังคมได้สง่างามหรือเปล่าเลขที่เราใช้เป็นเลขที่นำพาชีวิตเราไปในทางนั้นหรือเปล่า เราจะมาดูกันให้รู้เลยวันนี้นะ อย่างน้อยที่สุดเลยอ่ะเราฟังวันนี้มันจะมีบางเลขที่เรารู้แล้วเนี่ย เราเลี่ยง เราไม่เอามาใช้ ชีวิตเรามันก็ไม่เจอกับอะไรที่มันนุ่มๆดอนๆดีไหม ใครที่อยู่ดูเนี่ยแล้วอยากรู้เลขตัวเองพิมพ์เลขตัวเองมาเลยเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองพิมพ์มา เบอร์โทรศัพท์นี่ไม่นับศูนย์ตัวแรกเพราะว่าเป็นการบังคับ ของกสทช.เขาใช่ไหมมันก็เป็นตัวแทนของคลื่นสัญญาณเฉยๆเลขศูนย์ตัวแรกเราจะพิจารณาตั้งแต่ตำแหน่งที่สองไปถึงตำแหน่งสุดท้ายแล้วย้ำอีกทีนึงนะอาจารย์พูดทุกวัน หลักของเลขศาสตร์ไม่ใช่หลักคณิตศาสตร์ไม่ต้องเอาตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์ไปรวมกันแล้วหาผลรวมหาคะแนนข้อมูลผิดเพี้ยนหมดเลย เอาเลขที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยแหละ การหาผลรวมไม่มีความหมายอะไร หลักของ การพัฒนาบุคคลคือเป็นที่ยอมรับของสังคมหรือเปล่าไงเริ่มจากที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ใช่ไหม เกิดมามีปัจจัยสี่รองรับไหมมีบ้านไหมหรือว่าเกิดมากลางป่า <laughs> มีบ้านมีที่อยู่อาศัยมีอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค มีความปลอดภัยไหมจะมีใครมาทำร้ายอะไรหรือเปล่าเรารอดพ้นตรงนี้แล้วใช่ไหมส่วนมากรอดพ้นแล้วใช่ไหมต่อมาเป็นอะไร เป็นที่ยอมรับหรือเปล่าคือใช้แล้วเนี่ยเป็นคนที่สง่างามในสังคมหรือเปล่าแล้วสุดท้ายดีที่สุดเลย ได้ไปตอบสนอง ความต้องการลึกๆในใจหรือเปล่าอย่างบางคนรวยล้นฟ้าแล้วสุดท้ายทำมูลนิธิเพื่อต้องการความสุขทางใจ เข้าหาเส้นทางโลกุตตระทางธรรมะทางสงบอะไรทำนองนั้นเราไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นก็ได้เอาตอนนี้เอาให้รอดเอาเลขดีๆมาเดี๋ยวบางคนใช้เลข ที่มันมี หนึ่งศูนย์เนี่ยอาจารย์เห็นนะหนึ่งศูนย์สองศูนย์เนี่ย ที่ถามมาใช่ไหม นี่อาจารย์ทวนของเก่ากันได้ไหม อาจารย์ขอทวนของเก่ากันได้ไหม ของเก่าที่ชอบมีคน ถามแล้วก็ใช้กันอะ เลขเนี้ย ศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์มีค่าเท่ากันนะ ศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์นะ อันนี้คือเลขอันตรายเลขที่ไม่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกทีไม่นับศูนย์ตัวหน้านะ เออ อย่างของเราที่ถามมามันมีศูนย์สองศูนย์เราอาจจะถูกบังคับให้ใช้ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายเราไปลงได้ศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ตรงเนี้ย เราก็จะเจอการถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ถ้าเกิดอะไรนะพูดให้ ชัดให้แรงขึ้นเขาเรียก ใช้เลขนี้อยู่กับตัวเนี่ย โดนถมถุยถากถางไม่เป็นคนสำคัญถ้ามีแฟนก็เป็นคนท้ายๆที่แฟนนึกถึงมีก็เหมือนไม่มีตำแหน่งหน้าที่ไม่เจริญก้าวหน้าผู้คนนินทาว่าร้ายคือ นินทานี่คือลับหลังใช่ไหม บางทีก็เขาเรียกบริพาทหรือว่า ตำหนิต่อหน้าให้ได้อายอ่ะเป็นคนที่ทำไมตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีความสำคัญ ถ้าแรงนั้นคือไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีในทำอะไรนี่ก็ถูกคนเขา ดูหมิ่นเหยียดหยามตลอดเนี่ยเลขเนี่ยนะอันนี้คือยกตัวอย่าง แต่เลขที่หลายๆคน หลายๆคน เจอบังคับใช้ บางคนไม่บังคับใช้แต่บังเอิญไปใช้เองโดยไม่รู้ตัว ได้แก่เลขนี้ อืม ศูนย์สองหรือสองศูนย์ พวกนี้คือเลข มีรอยรั่วทางด้านการเงิน เลขมีรอยรั่วทางด้านการเงิน ใช้แล้วเงินรั่วไหลทีนิดทีนิดกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็เยอะแล้วนะ ทีนี้มันมีเลขที่บางคน ไปใช้แล้วชอบใช้กันจัง แต่หารู้ไหมว่าต้องระวังการใช้ คือเลขนี้ อืม ศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์ อ่ะอาจารย์ให้ด้วยอ่ะ พวกที่มี พวกที่มีเลขเนี้ย ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์พวกเนี้ย เลขนี้เป็นเลขของคนที่จะเดินเส้นทางธรรมะ ถ้าหากว่าคนธรรมดาใช้ จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ถามว่าใช้แล้วเนี่ยอาจารย์ถามคำหนึ่งรวยอยู่แต่เดิมหรือเปล่า รวยเป็นร้อยล้านพันล้านหรือเปล่า ถ้ารวยเป็นร้อยล้านพันล้านใช้ได้นะ แต่ถ้าไม่ได้รวยเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วใช้เลขพวกนี้นะ จะมีอาการ ใจดีเกินเหตุ มีเงินมีทองก็แจกเขาหมด มีเงินมีทองก็แจกเขาหมด เออ ใจดี มากเกินไป แล้ว ระวังนะโดยเฉพาะเลขชุดเนี้ย ใครมีห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ย มีปัญหากระทบกระทั่งจากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ลูกค้ารายใหญ่เจ้านาย ใครอีกล่ะ คนที่จะให้คุณให้โทษเราได้ มีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะระบบกระเพาะอาหารการย่อยอาหารในช่องท้อง เลขนี้นะ แล้วนี่ล่ะถ้าเป็นพวกนี้ล่ะ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ก็แล้วแต่ พวกนี้ถ้าเป็นหมอผีร่างทรงเป็นนักบวชใช้ได้แต่ถ้าไม่ได้เป็นหมอผีร่างทรงเป็นนักบวช เป็นคนธรรมดาไปใช้ ชีวิตก็จะเหมือนกับอย่างนั้นอ่ะมีอะไรก็ยอนยอนหยวนหยวนเขาสุดท้ายการเจริญก้าวหน้าทางโลกไม่ค่อยมีแต่ถ้าจะไปบวชอะดีอาจารย์ต้องบอกว่าเลขบางเลขมันไม่ใช่ เรามาบอกว่าดีไม่ดีอย่างนั้นนะ แต่มันเหมาะกับเราในสภาวะที่เราอ่ะจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตหรือเปล่า อย่างพวกนี้ถ้าเกิดว่าใครให้อาจารย์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้เนี่ยอาจารย์จะไม่มีเลขเสีย อาจารย์จะมีแต่เลขดีๆไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะแล้วแต่ว่าอาจารย์จะให้หาค่ายไหนให้ใครที่อยากให้อาจารย์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้อ่ะก็ได้อาจารย์จะให้เราเปลี่ยนเบอร์เอาแค่เบอร์ที่ ไม่มีเลขเสียมีเลขดีแล้วเหมาะสมกับดวงเราด้วย ตอนนี้ในสภาวะโควิดนะอาจารย์จะบอกให้ อาจารย์จะให้เราบูชาเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าใครที่พิมพ์สี่ร้อยเก้าสิบเก้าใครที่ติดต่อไปทาง Line ใครที่ติดต่อไปทางเพจของมหามนตราก็แล้วแต่จะได้เบอร์ที่เฉพาะเจาะจงเฉพาะดวงเราในราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเฉพาะคนที่พิมพ์สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเอาไว้นะที่สำคัญก็คือ ที่สำคัญก็คือ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์เฉพาะตัวเรา หนึ่งไม่มีเลขเสียแน่นอนสองจะมีเฉพาะเลขดีที่นำพาเรื่องของโชคลาภการเงิน เรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีความมีบารมี สามคือต้องดีเฉพาะตัวเราด้วยพวกเราเคยเห็นไหมเบอร์โทรศัพท์ที่ เขาว่ากันว่าดีแต่ไม่เหมาะสมกับดวงแต่ไม่มีใครบอกเราไง เขาขายเบอร์อย่างเบอร์อย่างเดียว <laughs> เออหรือบางทีเราไป search ในอินเทอร์เน็ตเราเจอข้อมูลเพี้ยนๆไง ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเอาเบอร์ที่ได้จากอาจารย์ไปหาผลรวมไปหาเกรดเบอร์ข้อมูลผิดเพี้ยนหมดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์จะเลือกให้เฉพาะคนที่อยากเปลี่ยนส่วนคนไม่อยากเปลี่ยนบอกว่าอาจารย์ เบอร์ใครเคยมีปัญหาไหมว่าเบอร์ที่ใช้อยู่ติดต่อลูกค้าคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ เอาไปลงทะเบียนเอาไว้เยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเบอร์เนี่ยมันจะเดือดร้อนมันจะลำบากลำบนมีใครเป็นมีปัญหางี้ไหม ใครมีปัญหางี้ไหมคือพูดง่ายๆไม่อยากเปลี่ยนเบอร์หรือเปลี่ยนไม่ได้ ได้นะถ้าเกิดว่าเลข เรามีปัญหาใช่ไหม แล้วสมมติมันเป็นเลขสมมุตินะ พวกมีเลขอยู่กับบัตรประชาชน ศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ย อืม เลขศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ย หนึ่งศูนย์ก็แล้วแต่นะ เลขที่มันร้ายๆมากๆเงี้ย ที่น่ากลัวน่ากลัวเอาเลขเลยดี ศูนย์หกเงี้ยหกศูนย์เงี้ย พวกเนี้ยน่ากลัวนะ แล้วมันไปอยู่ในสามตัวหลังบัตรประชาชนอย่างเงี้ย มันส่งผลให้ความรักการงานแล้วก็เงินเรามันล่มล่มลุ่มลุ่มดอนดอนนะ แบบนี้ต้องแก้โดยการใช้ประคำ แก้อาถรรพ์ใส่ไว้ที่ข้อมือแบบนี้ แบบนี้นะ ใส่ไว้ที่ข้อมืออันนี้สี่เก้าเก้าเช่นเดียวกันใครอยากได้แบบนี้นะสี่เก้าเก้านะ เออใส่ข้อมือเอาไว้ถ้าเกิดมันไปตรงกับเลข สามตัวประชาชนหรือ ไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกทีเบอร์โทรศัพท์ไม่เกี่ยวกับศูนย์ข้างหน้านะเฉพาะตัวที่สองไปแล้วเลขพวกนี้ เลขที่มันเสียหรือบางทีเราไม่ต้องเอ่อ ไปเก็งก็ได้ว่าเลขเราเสียหรือเปล่าถ้าเราใช้แล้วไม่ดีก็คือเสียนั่นแหละ อย่างเลขที่มี เลขสองแปด อยู่ในเบอร์อย่างเงี้ยที่ที่อาจารย์เห็นถามมาแล้วเราไม่ได้ทำอาชีพสีเทาอ่ะ ใช้แล้วเงินจะรั่วไหลเป็นหนี้เป็นสิน เว้นแต่เราอ่ะ จะทำธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วเราใช้เลขพวกนั้นได้ เข้าใจใช่ป่ะเป็นเลขหงใช่ไหมมีเก้าแปดสองแต่คำถามคือเก้าแปดสอง หนึ่งเราธุรกิจสีเทาไหม สองเราธุรกิจใหญ่ถึงถึงหลักเอาแบบอย่างน้อยต้องมีสิบล้านขึ้นไปไหม ถ้าไม่นะ เตรียมเติมเงินเงินรั่วไหลไปเลย เป็นหนี้เป็นสินลุงลังเลย หนึ่งเปลี่ยนเบอร์ สองไม่อยากเปลี่ยนใช้สร้อยข้อมือแก้อาถรรพ์แบบนี้ แต่ถ้ามันหนักมากเช่นเลขที่เสียอ่ะใครอยากรู้เลขอะไรถามอาจารย์มานะ ถ้าเลขที่เสีย มันไปอยู่ในบ้านน่ะในร้านในรถเนี่ย ก็ใช้ประคำร้อยแปดแบบนี้เอาไปห้อยเพื่อแก้ไขเอาไว้ เออประคำร้อยแบบนี้นะเป็นร้อยแปดเม็ดสร้อยประคำแก้อาถรรพ์เนี่ยทำมาจากผงศิลาอาถรรพ์ซึ่งเมื่อก่อนนี้ พวกที่ สู้รบกันใช่ไหมชอบสักยันต์หนังเหนียวกันใช่ไหม เออใช้สร้อยประคำร้อยแปดเนี้ยผงอันเนี้ยเอาไปตีเป็นดาบฟันฟันเข้าเลยนะนั้นจะแก้อาถรรพ์ใครจะโดนอาถรรพ์อะไรโดนอาถรรพ์เลขเนี่ยแก้ได้สบายๆส่วนใครที่ได้สร้อยประคำร้อยแปดแบบนี้ไปนะบูชา หนึ่งพันห้าร้อย นะใครได้ไปแล้วถ้าเกิดตัวเองหรือเพื่อนพี่น้องคนรักมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวจุ่มน้ำนิดนึงเป็นน้ำมนต์ ร้อยเขาอาบนะ จะหายไปนะจะมลายหายไปเลยพวกโรคภัยต่างๆ เอ้า ต่อมาวันนี้อาจารย์ใครที่อยากถามถามมาได้นะเบอร์ตัวเองแต่อาจารย์จะพูดต่อไปต่อจากคราวที่แล้วที่อาจารย์เคยบอกเอาไว้ว่าเลขที่ ต้องระมัดระวังคือเลขอะไร มาดูกัน อ้าวใครอยู่บ้าง ใครอยู่บ้างตรงนี้ เลขพวกนี้นะ คือเลขที่ต้องระมัดระวังให้ดี มา อาจารย์จะให้ดูหมวดเลขที่มีเลขสามเข้ามาเกี่ยวแล้วกันวันนี้ นี่คือ เลขที่เป็นเลขเสียนะ เริ่มจากเลขนี้ก่อน มีค่าเท่ากันนะพวกเรา หนึ่ง สามหรือสาม หนึ่งมีค่าเท่ากันถ้าในทางภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นเลขคู่ศัตรู เออ แปลง่ายๆได้ไหม เป็นเลขบอบช้ำเป็นเลขทะเลาะเบาะแว้งเป็นเลขอารมณ์รุนแรงเป็นเลขที่จะทำให้ชีวิต เจอกับ ความเดือดเนื้อร้อนใจเป็นประจำ คืออารมณ์มันร้อนอารมณ์มันร้อนถ้ามีเลขนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะหนึ่ง สามหรือสาม หนึ่งมีค่าเท่ากันพวกเรา หนึ่ง สาม สาม หนึ่งมีค่าเท่ากันไม่ซับซ้อนหรอก ใครมีเลขหนึ่งสามสามหนึ่งนะในเบอร์โทรศัพท์นะ ในเลขที่บ้านในเลขที่ร้านในเลขที่บัตรประชาชนสามตัวหลังนะ อารมณ์รุนแรง อารมณ์รุนแรง แล้วก็ มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์แน่นอน เพราะว่าโกรธง่ายแล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้สมมติเรากับแฟนอยู่ด้วยกันใครคนใดคนหนึ่งหรือยิ่งทั้งคู่มีนะหนึ่งสามหรือสามหนึ่งนะคุยกันแป๊บหนึ่ง ก็จะ บาดหมาง ก็จะ ยอมกันไม่ได้ก็จะมีความรู้สึกว่า เป็นไงเป็นกันเออมีทิฏฐิมานะกระทบกระทั่งขัดแย้งกันมีใครมีบ้าง ใครอยากถามเบอร์ตัวเองพิมพ์เบอร์ตัวเองมาได้นะ ใครที่พิมพ์ไม่ทันเนี่ยไปติดต่อ หลังบ้านเดี๋ยวอาจารย์ตอบให้ทุกคน ถ้าเป็นศูนย์สาม อ๋อบางคนไม่ต้องเกรงใจนะ ถามเลขอาจารย์นี่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ แต่ว่าถ้าใครที่บอก ไม่ได้แค่อยากรู้อยากเปลี่ยนเลยก็พิมพ์สี่เก้าเก้าเอาไว้อาจารย์จะบอกให้นี่คือราคาโควิดนะโควิดจะอยู่ กับประเทศไทยไปถึงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะ หลังจากกรกฎาคมหกสี่เอ้ยหกห้าโทษทีกรกฎาคมหกห้าหลังจากกรกฎาคมหกห้าแล้ว เรทจะไม่ใช่สี่เก้าเก้าแล้วนะนั้นตอนนี้รีบนะ อ่าอย่างใครเลขดีก็เลขดีเก้าสามสอง เก้าสี่หนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าถ้าเลขดีอาจารย์ก็บอกเลขดี ไม่มีปัญหาเลยอ่ะทีนี้มาดูเลขเสียต่อศูนย์สามหรือสามศูนย์ เลขนี้ขาดความกระตือรือร้น ขาดความอดทนอดกลั้น แล้วที่สำคัญคือขาดความกล้าหาญในการที่จะไปลงไม้ลงมือทำอะไร ถ้าเกิดจะกล้าก็กล้าแบบก้าวร้าวเลยไม่ดีนะไม่ดีนะกล้าแบบก้าวร้าวนี่น่ากลัวนะ เออพวกเราเข้าใจคำว่าก้าวร้าวไหมก้าวร้าวนี่ไม่ได้ความกล้าหาญเป็นความ รุนแรงบวกกับความใจร้อน ถ้าเกิดว่าโดยหลักแล้วคนที่ครอบครองเลขศูนย์สามแบบเนี้ย จะเป็นเลขที่ ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มัน ถูกต้องไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มัน ต้องใช้ความ มุมานะพยายามแล้วถามว่าชีวิตของคนที่ใช้เลขศูนย์สามหรือสามศูนย์เป็นไง มันก็ไปไม่ถึงไหนไง ไปไม่ถึงไหนสักทีไงชีวิตอ่ะ เออ แล้วไงต่อ ในเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับคนที่มีเลขนี้ตัวเองกำเลขศูนย์สามเอาไว้ใช่ไหมบางทีกำไว้ในในลักษณะของเบอร์โทรศัพท์ บางทีอ่ะ ก็ไปอยู่ในเลขสามตัวบัตรประชาชนแก้ไม่ได้ถ้าอยู่ในเลขบัตรประชาชนให้ทำอย่างนี้นะ ให้ใช้ประคำแก้อาถรรพ์ ใครไม่ได้ศูนย์สามหรือสามศูนย์นะ เอออย่างนี้อย่างนี้ประคำแก้อาถรรพ์อย่างนี้ ไปแก้ไปทำลายพลังของเลขที่ไม่ดีแต่ถ้าอยู่ในบ้านในร้านในรถ ให้ใช้ประคำร้อยแปดแบบนี้ ใครอยากได้นะ พิมพ์เอาไว้พิมพ์เอาไว้ประคำร้อยแปดนี่หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเกิดว่าเลขดังต่อไปนี้ในกระดานของอาจารย์มันไปอยู่ในบ้านในร้านในรถเรานะ ทีนี้ เลขต่อไปอันนี้คือหมวดสามนะจริงมีหลายหมวด เลขนี้ถือเป็นเลข ร้ายแรงเลขหนึ่ง เลขร้ายแรงเลขหนึ่ง สี่สามหรือสามสี่มีค่าเท่ากัน สี่สามหรือสามสี่มีค่าเท่ากัน คืออะไรรู้ไหม สี่สามสามสี่คือเลขของวาจาที่กระทบกระทั่งกัน คนที่ครอบครองเลขนี้จะไม่สามารถพูดดีๆกับคนอื่นได้นานนักตั้งใจจะพูดหวานๆพูดดีๆนะกับแฟนใช่ไหมกับเพื่อนพี่น้องคนรักกับ ลูกค้ากับเจ้านายเงี้ยแป๊บหนึ่งก็กระทบกระทั่งกันละ กระทบกระทั่งกัน เพราะมันเป็นเลขที่บังคับให้วาจาจะต้องรุนแรงไง เออแล้วไงต่อ ใช้อยู่กับตัวมันก็ไม่สงบสุขไง เราเหมือนกับว่าทำไมเราไม่สามารถที่จะ พูดจาแล้วคนรักเราได้ แก้นะสี่สามสามสี่มีค่าเท่ากัน อยากจะเปลี่ยนเบอร์ก็ได้อยากเปลี่ยนเบอร์ก็พิมพ์สี่เก้าเก้าไว้เพราะว่า อาจารย์จะเปลี่ยนเบอร์ให้เราในราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเอง อ่าส่วนสามหนึ่งสี่ เจ็ดเก้าสามศูนย์ศูนย์นี่มีความเสีย หลายอย่างสามศูนย์พูดไปแล้วว่าขาดความกระตือรือร้น สามหนึ่งคืออะไร คือการทะเลาะเบาะแว้งใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น ขาดความอดทนทะเลาะเบาะแว้งวนเวียนไปมาแบบนี้ถูกต้องใช่ไหม อ่า สามเจ็ดนี่แรงที่สุด สามเจ็ดเจ็ดสามมีค่าเท่ากันคือเป็นเลขที่ เลิกลาหย่าร้างอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลือดตกยางออกการผ่าตัดการมีเลขนี้อยู่ในตัวอยู่ในเบอร์เบอร์รถเบอร์ทะเบียนบ้าน เบอร์โทรศัพท์ มีโอกาสหย่าร้างสูงมีโอกาสที่จะ ทะเลาะเบาะแว้งเลือดตกยางออกอาจารย์เห็นทะเบียนรถที่ไปประมูลมามีเลขนี้อยู่น่ากลัวนะ น่ากลัวนะ ถ้าเป็นเลขของพี่สาวบอกพี่สาวด้วยว่า มันเป็นเลขที่ทำให้ชีวิตมันเหนื่อยๆนะพวกสามหนึ่งสามศูนย์อ่ะเจ็ดสามร้ายที่สุดเจ็ดสามนี่คือเลขที่ อย่างที่บอกเลิกลาหย่าร้างกระทบกระทั่งรุนแรงอุบัติเหตุรุนแรงอาจารย์เคยเห็น รถยนต์ที่ ชนจนไฟไหม้ไฟลุกไหม้เนี่ย ไฟคลอกอะ ตายทั้งลำเนี่ยเลขนี้มีนะ นั้นใครไปประมูลมาเนี่ย เท่ากับจ่ายเงินซื้อเลขที่ น่ากลัวมาในชีวิตนะ ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ลองพิสูจน์ดู มันจะมีโอกาสเฉี่ยวชนมีโอกาสอารมณ์รุนแรงขณะขับรถแล้วก็ระวังอุบัติเหตุรุนแรง แบบนี้ให้ใช้ประคำร้อยแปดให้เอาแขวนเอาไว้เพื่อทำลายพลังที่มันเสีย ในรถ ทำลายสิ่งที่ เป็นตัวเลขชักพาสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตเราถ้าคนใช้เบอร์โทรศัพท์แต่ถ้าคนที่ เป็นเลขเลขบ้านเลยเนี่ยมีเจ็ดสามสามเจ็ดมีทุกเลขเลยนะก็ต้องเอาห้อยไว้ที่หิ้งพระแบบนี้หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครอยากบูชานะบูชาไป ส่วนใครที่อยากจะ แก้ที่ตัวเราเพราะว่าอยากให้การแก้อาถรรพ์อยู่กับตัวกัน คุณไสยไล่ภูตผีไปด้วยเนี่ยก็ใช้ลักษณะของประคำข้อมือแก้อาถรรพ์แบบนี้ต้องระมัดระวัง นะใครที่มีเลขไม่ดีกับตัวนะ เออแล้วถ้าเกิดว่าฉุกเฉินอย่างที่อาจารย์บอกถ้าฉุกเฉิน มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวมีพลังงานที่ไม่ดีรู้สึกจะถูกวิญญาณสิงสู่ ลมเพลมพัดหรือเปล่าใครมีประคำจะเป็นข้อมือหรือว่า จะเป็นประคำ เส้นใหญ่แบบนี้ก็แตะน้ำนิดนึงเป็นน้ำมนต์อาบพรมได้นะ ย้ำอีกทีนึงใครที่เห็นไลฟ์นี้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ตามดวงของตัวเองเพียงสี่เก้าเก้าพิมพ์เอาไว้ไปแจ้งแอดมินได้ และก่อนจากกันไปอาจารย์จะบอกว่าเลขอื่นๆอาจารย์จะมาบอกให้ครบทุกๆเลขเลย และโอกาสที่ดีนะฤกษ์ที่สำคัญในปีนี้อาจารย์ขอเปิดฟรีนะข้อมือสี่เก้าเก้าที่เราถามเมื่อกี้อาจารย์ขอเปิดฟรี คือ การครอบเศียรพระเพชรพยาธรที่อยู่ด้านหน้าอาจารย์เพชรพยาธรนั้นเป็นเทพที่พูดง่ายๆเหมือนกามเทพที่เราเคยได้ยินนั่นแหละทำให้คนรักกันทำให้คนจิตใจผูกพัน ใช้สำหรับคนที่อยากมีมหาเสน่ห์คนที่อยากเรียกจิตคนที่อยากเรียกจิตแม้กระทั่งคนรักหรือลูกหนี้นะมาครอบเศียรเพชรพยาธรนะฟรีนะที่บ้านมหามนตรานครปฐม วันที่หกธันวาคมสองห้าหกสี่เป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์ซึ่งเป็นฤกษ์ที่มหาเสน่ห์แล้วก็เรียกทรัพย์รับโชคแรงมากฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องมามีค่าอะไรทั้งนั้นน่ะไม่มี ให้ใส่ซองไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะก็อยากจะทำให้พวกเราฟรีเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะที่อาจารย์จะทำให้พวกเราดังนั้นใครที่สนใจ ที่จะเดินทางมาบ้านมหามนตรานครปฐมเพื่อรับการครอบเศียรเพชรพยาธรฟรีนะย้ำอีกทีหนึ่งนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะมาได้วันที่หกธันวาคมนี้นะอาจารย์คิดว่าจะจัดในช่วง สิบโมงเช้าถึงเที่ยงประมาณนี้ก็จะไม่เกินนี้หรอกนะใครที่มาไม่ได้อยู่ จะอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงนครปฐมก็ดี แต่ไม่ว่างหรืออยู่ไกลต่างจังหวัดต่างประเทศก็ดีไม่ว่างเนี่ยก็สามารถที่จะบูชาวัตถุมงคลแล้วก็นำเข้าปลุกเสกในฤกษ์ที่ดีเช่นนี้ได้เช่นเดียวกัน อ้าวย้ำอีกทีนึงใครอยากได้อะไรก็ติดต่อมาในช่องทางที่อาจารย์ลงเอาไว้แล้วก็ วันหนึ่งเราก็จะได้พบกันเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ได้เกื้อกูลได้อุปถัมภ์กันแล้วก็หวังว่า จะได้ประโยชน์บ้างนะ ไม่มากก็น้อยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ใครที่มีจิตศรัทธากันขอให้มีชีวิตนะที่คิดไม่ถึงเลยว่าจะมาได้ถึงจุดที่เราเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย และอยากให้ทุกคน มาพบกันในวัน พบกันใหม่ สวัสดี